อยากผิวขาวใสให้ทาน แปด ผลไม้นี้ หนึ่ง มะนาว เพราะอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยลดการผลิตเม็ดสีผิวและทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสสุขภาพดี ข้อที่สอง สตรอเบอรี่ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีที่สูงมากๆ ช่วยปรับสภาพผิวและลดริ้วรอย สาม กีวี เป็นแหล่งของวิตามินซีและวิตามินอ ีที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและต่อต้านอนุมูลอิสระ สี่ ส้ม มีวิตามินซีสูงช่วยผิวใส ลดจุดด่างดำและต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดด ห้า แตงโม ช่วยผิวชุ่มชื่น อุดมไปด้วยน้ำ และให้สารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดต่อผิว หก น้ำมะพร้าว ช่วยผิวชุ่มชื่นและสดใส เจ็ด แอปเปิล มีสารฟลาโวนอยด์และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวคุณสุขภาพดี แปด ทับทิม อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดที่ช่วยป้องกันริ้วรอยและทำให้ผิวดูกระจ่างใส โดยส่วนตัวผมบางวันเราอาจจะไม่ได้ไปจ่ายตลาด ไม่ได้มีผักผลไม้เก็บไว้ในตู้เย็นที่บ้าน ผมจะทานเป็นไบโอคิวเทนทดแทนสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากผักผลไม้ เพราะไบโอคิวเทนรวมส่วนผสมจากเบอร์รี่ เจ็ด ชนิด สารสกัดจาก rosehip เพื่อช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลดเม็ดสีผิวส่วนเกินและดูสุขภาพดีขึ้น ปกติ หนึ่ง กล่องชงได้ สิบ แก้ว ราคาเต็ม ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับเพื่อนๆที่รักสุขภาพผิวเหมือนผม ผมให้ราคาพิเศษที่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท แถมฟรีค่าจัดส่งอีก ห้าสิบ บาท ใครพิมพ์ ห้าห้าเก้า สามารถแคปหน้าจอส่วนนี้ แล้วติดต่อน้องแอดมินทางข้อความได้เลยนะครับ และใครก็ตามที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ